ตอนที่มึงเผาบ้านไอ้อำ มีใครเห็นพวกมึงหรือเปล่าไอ้แห้ง
<laughs> เห็นแล้วไม่เห็นใครจะทำไม กำนันใช่เผาสักอย่างอยู่แล้วฉันไม่เคยห่วงเรื่องนี้
มีอะไรวะไอ้อำ
มึงไม่ต้องมาแกล้งเซ่อไอ้เกลียว ไอ้กำนันหมาหมา มึงเผาบ้านกูใช่ไหม
ใครบอกมึง อย่าซุ่มสี่ซุ่มห้าสิเว้ย เดี๋ยวมึงก็เจ็บตัวก่อนแจ้งความหรอก
นี่กูไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน จะเป็นใครไปไม่ได้ไอ้กำนัน นอกจากมึงคนเดียว
มึงเคยมีเรื่องอะไรกับกู
ก็เพราะกูไม่สนับสนุน ตอนหาเสียงเลือกตั้งให้มึงเป็นกำนัน
<laughs> แต่กูก็เป็นกำนันจนได้ ทั้งๆที่มึงไม่ชอบกู
อืม มึงใหญ่
อืม
มึงเก่ง ใช้อิทธิพลใช้ลูกน้อง ทั้งซื้อทั้งขู่ อย่าพูดดีกว่าวะ อายหมาขี้เรื้อนมาเปล่าๆ
คำก็หมาสองคำก็หมา งั้นบ้านมึงไฟไหม้กูไม่รู้ และไม่รับแจ้งด้วย
ไม่เป็นไรไอ้กำนัน อำเภอกับจังหวัดยังมี ถ้ามึงจะรู้สึกไอ้เกลียว
ถ้าไอ้อ่ำไปร้องเรียนที่อำเภอจริงๆพี่กำนันจะว่ายังไง อืม
ว่าไงไอ้น้ำ
อำจะไปไม่ถึง อืมอืม น้ำบอกแล้วว่ามันต้องไปไม่ถึง
อืมเอาไปแบ่งกัน จะกินจะใช้อะไร อย่าฟุ่มเฟือยนะ เพราะระยะนี้ เศรษฐกิจยังฝืดอยู่
โอ้โห ใจลูกพี่ยังกับแม่น้ำ
อืม
จะมีงานอะไรอีกไหมครับ พี่กำนัน
ดักจับทอง ที่มันขนหนีภาษี เข้ามาทางชายแดน
ลูกพี่รู้ได้ยังไงครับ
อืม <laughs> รำเพยบอกพี่กำนันแง่แง่
อย่าปากหมา
อืม
อืม จับทองได้แล้วเอามาแบ่งกันใช่ไหม
ใช่สิ
อืมแล้วถ้าเกิดมีการยิงกันล่ะจะทำยังไง
กูเป็นกำนัน กูมีสิทธิ์ตรวจค้น เมื่อเจอทอง มึงสองคนจัดการเก็บมันซะก่อน เหลือแต่ทอง เอามาแบ่งกัน เป็นสามส่วนเท่าๆกัน เข้าใจยังไอ้โง่
อ๋อ แล้วทองที่ว่าเป็นของใครกัน ลูกพี่
เดชอุดม
ทองที่จะเอาไป อย่าใส่หีบห่อให้มันสะดุดตานะ เดี๋ยวพวกตชดจะรู้เสียหมดหรอก
ครับลูกพี่
เป็นอันว่าทองทั้งหมด เราขนเที่ยวนี้ทีเดียวเลยใช่ไหมครับคุณเดชอุดม
อืมไม่ใช่อย่างนั้น เราจะหยั่งเชิงทิศทางลมดูก่อน นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ถ้างั้นผมกับพี่ ไปเตรียมงานเลยนะครับ
อืม
ออกเดินทางคืนนี้เลยนะเจ้านาย
เฮ้ยอย่าเพิ่ม ไว้กลางวันดีกว่า อย่าใจร้อน
ครับผม
กำนันเกลียวตามมา
จอดรถก่อนมาเฟือง
เอาไงดีคุณเดชอุดม
เดี๋ยวรับแรงคุณจัดการเอง
แล้วทองล่ะ
เราไปเก็บที่บ้านอำเภอก่อน ใครถามอะไรก็บอกว่าไม่รู้ ก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้น ไปเปิดดูเราย้ายที่บ่อยนะ
เข้าใจแล้วค่ะ <laughs> รู้สึกว่าหมู่เนี้ยอารมณ์พี่ไม่ดีเลยนะ แล้วเมื่อไหร่พี่จะกลับมาล่ะคะ
เรื่องของฉันอย่ารู้เลย
เจ้านายไว้ใจรำเพยมากเกินไปนะ ระวังหน่อยนะครับ ช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรัก
เข้าใจมาเฟืองที่แกเป็นห่วงฉัน
เอาจดหมายนี่ไปให้กำนันนะ
ครับไป เร็วเข้านกเขา
นกเขาแกไม่ต้องไป มานวดฉัน แล้ว
อืม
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 พ่อกำนัน พ่อกำนันโอ้ยพ่อทำไมไม่หลีกกูวะ พ่อกำนัน
อ้าว
พ่อกำนัน
เป็นอะไรไปกระดิ่ง
จดหมายจ้ะจดหมายจ้ะเนี่ย
เออ
โอ้ยจุก
ขอบใจมากกระดิ่ง
จ้ะ
อืม
ลืมเส้นทางกลับแล้วกู
เห็นไหม มันเป็นความจริงจนได้ ตามที่ผมบอกไว้ไม่มีผิด
งั้นเรารีบไปกันเถอะกำนัน ตามมา
ทองเกลื่อนฉันไม่อยากเก็บไว้หรอกถึงได้แจ้งกำนันไงล่ะคะ
เขาฝากไว้แค่นี้เหรอครับ
เออก็เท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ
อืมผมขอขอบคุณคุณรำเพยมาก
เอ้ย
ที่ให้ความร่วมมือกับทางการด้วยดี
อืมเออขอให้ความดีเนี้ยเป็นของกำนันเกลียวเถอะค่ะ
กำนันจะไปกับผมด้วยไหมครับ
อีกวันสองวันผมค่อยไปเอ่อ <laughs> อย่าลืมลงชื่อผมในบันทึกการเอ่อนำจับด้วยนะครับ
แน่นอนครับกำนัน
<laughs> ไอ้นกเขา ไปตามกระดิ่งที่บ้านสิครับผม อืม <laughs> ฉันมั่นใจว่า รำเพยของฉัน คงไม่โง่จนเกินไป
ก็ยังเหลือมากพอที่พี่กำนันกับฉันจะแบ่งกันได้อย่างสบาย
อืม อืม ถ้าเดชอุดมมันย้อนกลับมา หรือมันรู้ระแคะระคาย
อ๋อ
เธอจะแก้ไขยังไง
แต่ตอนนี้ เออ พี่กำนันเอาทองไปเก็บไว้ที่อื่นก่อนดีกว่า
อืมใช่ ไว้ที่ลำเพลินไม่ปลอดภัยแน่
เข้าไปข้างในกันดีกว่าพี่ ดีมั้ย
ก็ดีเหมือนกัน
อย่าใจร้อนสิ
ข้าวต้มกลางวันร้อนๆจ้ะ
ไอ้นกเขา มึงดูอะไร
เปล่า
ไป
เปล่าจ้า แต่ไม่ลองมาหรือไงพระพึง
โอ้โหนิ่งไปเลย
อืม <laughs> ยังยังไม่ดีเท่าที่ควร
อ้าวยิงถูกอย่างเงี้ยยังไม่ดีอีกเหรอ แล้วอย่างไหนถึงจะเรียกดีละอา
อืม นี่ เป็นไง
เมื่อไหร่อ่ะฉันจะยิงปืนได้แม่นเหมือนอาแรมสักทีนะ ฉันขอลองอีกครั้งนะอา
เฮ้ยพอพอแล้ว รีบไปขายของเถอะนะ
ฉันขอไปซื้อของกับจำปาด้วยนะ
อืมไปเถอะ แล้วก็อย่ากลับให้เย็นนักล่ะ เดี๋ยวก็โดนป้าแกด่าอีกหรอก
จ้า
กำนันเกลียวรู้ได้ยังไง ว่าฉันเอาทองมาเก็บไว้ที่นี่ ฮะรำเพย
ฉันเองก็งงไปหมด หลังจากที่พี่เอาทองมาเก็บอะแล้วพี่ก็ไป ไม่ถึงชั่วโมงอะพวกตำรวจกับกำนันก็มาถึงบ้าน ก็หาจะเจอทอง แล้วก็ยึดไปเลย
รำเพยน่าจะเฉลียวใจเก็บซ่อนเอาไว้บ้างก็ยังดี
ก็พี่สั่งไว้ว่าอย่าแตะต้อง ลำเพยก็เลยไม่กล้ายุ่งกล้าเปิดดูอ่ะ ยังนึกเสียดายเสียดายอยู่ไม่หายเลยค่ะ
พวกมันถามถึงฉันหรือเปล่า
ถามค่ะ ถามว่าเมื่อไหร่จะมาอีกลำเพยก็ตอบว่าไม่รู้ไม่เห็นทั้งนั้นค่ะ
ดีละ มาเฟือง มาพอดีเชียว
เจ้านาย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เรือไอ้เกลียว
ทุกรูปแบบ มาเฟืองเริ่มงานได้เลย ยังไม่ได้ แม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวก็ยังไม่ได้
ทองที่จับมาได้ ก็ให้ตำรวจชายแดนส่งให้หลวงหมดแล้ว แกไม่ได้อะไรเลย แถมยังบอกว่าต้องชักเนื้อตัวเองซะอีก เป็นค่ากินกับค่าน้ำมันตั้งหลายพันบาท
แบบนี้กำนันทำไม่ถูก มันน่าจะคิดถึงลูกน้องที่จงรักภักดีกันบ้างอืม
นี่จ้ะ
ถ้าเกิดมีการต่อสู้แล้วลูกน้องบาดเจ็บหรือตายขึ้นมาล่ะ ก็ตายฟรีหรือว่าไงจำปา
ไม่รู้สิแต่ได้ยินเขาพูดกันว่า เงินรางวัลในการจับทองคำครั้งนี้ ตั้งหลายเงินเลยเชียวละ
แกสองคนคือมือปืนที่คุ้มครองชีวิตให้กำนัน ด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช่มองแกเป็นสุนัขคุ้มกันชั้นสวะ
อย่างนี้ก็แย่สินะ
ไปเป็นเครื่องมือให้เขาใช้ข้างเดียว
เห็นลูกน้องต่ำชั้นไร้คุณค่า หลอกใช้ ไม่มีความหมายเลย
อืม
ซ้ำเติมกันจัง
เอาใครจะกินอะไรก็เชิญตามสบาย แต่สำหรับพี่เห็นหน้าจำปาก็อิ่มแล้ว
อุ้ยตายหวานมันเยี่ยวมดบ่อยครั้งที่สายันมาระอ้วก
โอ้ไอ้สายันสายุ
กำนันสบายคนเดียว ไอ้แห้งกับไอ้น้ำจะมีกินหรือไม่มีกิน กำนันไม่รับรู้ไม่สนใจ
อย่าพูดอีกเลยพูดแล้วฟังแล้วมันยิ่งเจ็บกระดองใจ จริงไหมว่าไอ้น้ำ
สำหรับกูมันช้ำซะยิ่งกว่าช้ำ เป็นแสนเท่าเป็นล้านเท่า
คุยเรื่องอื่นดีกว่า สั่งอะไรกินก็แล้วกัน
ดี
ฟังเรื่องพี่แห้งกับพี่น้ำแล้วเศร้าจริงๆ
วันที่กำนันพาพวกมึงไปดักจับคุณเดชอุดม ที่หอบทองข้ามแดนมา ทำไมกำนันถึงรู้ได้วะ
ก็คุณรำเพยเป็นคนไปบอกกำนันเอง
แล้วมึงคิดบ้างไหมว่า คุณลำเพยกับกำนันน่ะเขามีอะไรกันหรือเปล่า ฮะไอ้แห้ง
เรื่องนี้ต้องถามไอ้น้ำมันรู้ดีกว่ากู
อืมว่าไงไว้น้ำ
กูว่านะเดชอุดมเจ้านายมึงนี่ถ้าเป็นนักฟุตบอลนะแกต้องชอบเล่นปีก
แล้วลูกพี่มึงล่ะ
กำนันเกลียวนั่นเหรอ
เออ
เขี้ยวลากดินโชละ ชอบเล่นกองหน้ายิงลูกละไก่ ไหวมันปิยพงษ์
ถ้างั้น คุณนายรำเพย แกก็ต้องเป็นผู้รักษาประตูสิวะ
ถูกเก่งเก่งมาก ลูกโทษแกก็ชอบรับนะลูกไซโค้งแกก็ถนัด แกสามารถตีลังการรับได้ทุกลูก รับประกันไกลไกลไม่มีกระชอก
อืม
สมปองยังอาย
เอาเราละ ไปเราไปด้วยกัน
ไปไหน
ไปเอาสุราเข้าร่างกายให้เพียบสักมือ
ดี ก็แปลนสิวันนี้ เกลียว ในคืนทองให้เราดีกว่า ครึ่งนึงก็ยังดี
ส่งหลวงหมดแล้ว
นายโกหก มีหนำซ้ำ ยังเป็นชู้กับเมียเราอีก
<laughs> ก็เมียนายมาทางขายเราเองนี่ว่าเดชอุดม
ไอ้เด็ก อย่าไหนนะ ไอ้
ยิงเลย
ไอ้แห้งไอ้น้ำไปแล้วมันจะยิงอะไรเป็น
มาดูก่อนเลย
ปากคอกูยับเยินหมดแล้ว
พี่กำนัน
เป็นถึงกำนันไม่น่าเสียทีมันเลยนะลูกพี่ ช้ำหมดดูสิ
เอาไปแบ่งกัน
อย่าสุรุ่ยสุร่าย
เพราะว่าเศรษฐกิจนะมันฝืดเคือง
เฮ้ย
แดกเลย เลยอดเลย
พูดแค่นี้ก็เคือง
เพราะมึง
อะไรวะ งานจะไม่ได้ลงมือเลย เอาเงินล่วงหน้าก่อนแล้ว
ให้พี่มึงพูดดีกว่า มึงอยู่เฉยๆได้ไหมมาควิด
อืม เมื่อเก็บไอ้แห้งกับไอ้น้ำเรียบร้อยแล้ว ที่เหลืออีกครึ่งจ่ายทันที
แล้วทำไมไม่จัดการกันเอง จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินเปล่า
มันเป็นเรื่องที่เสือแรมไม่น่าจะมีปัญหา
ๆงานจะเสียก็เพราะมึงนี่แหละ
หืม
กูต้องการจะพูดกับมาเฟือง ไม่ต้องการพูดกับมึง
<laughs> ก็ให้มันรู้ไปสิว่าไม่อยากจะพูดด้วย
อืม ฉันวางแผนระยะยาวไว้ เพื่อจะเป็นกำนันแทนไอ้เกลียวมัน เฮ้ยเฮ้ยมานี่ ลึ่ง
พ่อหนุ่มคงจะเป็นนายทหาร
ใช่ครับหลวงพ่อ
แล้วพ่อหนุ่มชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อสมภารนามสกุลโคตนงครับ
อืมน้ำแข็งไม่มีหรอกว่ากันตามมีตามเกิดนะ
ขอบคุณมากครับหลวงพ่อ
แล้วจะไปทำอะไรที่หินร่องกล้าล่ะ
ไปสำรวจพื้นที่ครับ ไปทำงานตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่ง แต่ผมบอกหลวงพ่อไม่ได้ครับ
อ๋อ อาตมาพอจะเข้าใจ และเดาออกในบางสิ่งบางอย่าง เพราะทรัพยากรของชาติ ยังมีอีกมากนัก ในบ้านเมืองของเรา
ครับ หลวงพ่อเดาได้ใกล้เคียงครับ
อืม มันเป็นเรื่องจำเป็นที่พวกเราต้องช่วยกันพิทักษ์รักษา ดูเหมือนอาตมาเคยเห็นพวกนักศึกษานักวิชาการก็เคยมากันเยอะแยะนะ
ใช่แล้วครับหลวงพ่อ เขาเหล่านั้นเป็นผู้หญิงทั้งสิ้นประมาณสามสิบคนได้สูญหายไปครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นตายร้ายดี หลวงพ่อทราบข่าวบ้างไหมครับ
อืมอืม เอออาตมาว่า พ่อหนุ่มนอนพักที่นี่เอาแรงสักคืนหนึ่งก่อนดีกว่านะ อืม
ผมนอนกับหลวงพ่อแน่ๆครับ เพราะอยากรู้ข้อมูลบางอย่างจากหลวงพ่อ
อาตมาไม่ขัดข้อง โอ้โห โอ้โห ทองทองทั้งนั้น ทองทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเอาไปขายใช่ไหมครับ
อืมเสือกรู้จริงๆพระผา กูบอกให้ฟังกี่ร้อยครั้งแล้ว ว่าจะเอาไปให้เจ้าหน้าที่เขา หูพวกมึงแตกหรือไง ไอ้งั้น
โอ้ย
นั่งลง
ถูกไม่เถียงหรอก แต่ที่สงสัย เพราะกำนันบอกว่าทองที่จับได้ที่บ้านรำเพยน่ะส่งให้หลวงหมดแล้วนี่ แล้วนี่ทองมันมาจากไหนอีกล่ะ
เฮ้ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นของใหม่เว้ย ทางตำรวจเขาเอามาฝากไว้ ให้กูจัดการส่งอำเภอด่วน
งั้นพวกฉันไปด้วยจะได้ช่วยคุ้มกัน
ใช่
ไม่ต้องอย่าเสือกเขาไม่ต้องการคนติดตามเสียงบประมาณในการใช้จ่าย
แล้วทองเหล่านี้นะเอาไปขายได้ไหมพี่
นั่นน่ะสิ
อื
น่าขายอ่ะ
ม บอกว่าอย่าถาม
จะโอ้ย
อย่าสอดรู้สอดเห็นหน่อยนะ มึงจะไปไหนก็ไปกันเลย ถ้ากูไม่เรียกก็อย่าเสนอหน้ามาแล้วกัน ไป ไปได้แล้ว
เฮ้ยไล่จริง ใช้ได้ใช้ดี ไป ไปไป
อืม
อากำนันจะเอายังไงก็เสนอเข้าไป ให้เรียบร้อยไปเลย เงินเขาพร้อมแล้ว แต่เงื่อนไขอ่ะถ้าเราจะเอายังไงก็บอกเข้าไป อย่าโอ้เอ
ทางผมจะเอาทองไปส่งให้คุณจนถึงที่ปลอดภัย แล้วคุณก็จ่ายเงินให้ผม
อืม ตอนนี้จะเอามัดจำก่อนใช่ไหม
ใช่ อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็แล้วกัน
ผมอยากจะจ่ายแบบยื่นหมูยื่นแมวกันทีเดียวเลย เมื่อคุณส่งผมพร้อมทองถึงที่แล้ว
กำนันว่าไง
เอาเอาอย่างนั้นก็ได้ งั้นพรุ่งนี้เราไปพร้อมกันเลยทีเดียว ให้ผมมันเป็นคนพูดง่ายอะไรก็ได้สบายอยู่แล้ว
เสียมีปัญหาอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ งั้นฉันพาเสียกลับที่พักก่อนนะพี่กำนัน
อืมไปก่อนละ
และไอ้จะเอาไง
กูอยากจะปล้นกำนันซะเลย
อืม มันเสี่ยงมากไปไอ้น้ำ
ไม่ บรรยากาศชักจะไม่แจ่มใสซะละไอ้แห้ง
เออกูก็ว่างั้นแหละไอ้น้ำ เฮ้ย
เฮ้ยก็
ดูสิมันอยู่ไหม
ไอ้แห้ง ไอ้น้ำ เงียบนะ
กลับเว้ย
และเอ็งจะเอาไงอีกล่ะ
กูว่าไปหามาฟืนมาขวิดดีกว่า
เออ ไปแล้ว
คุณเดชอุดมเจ้านายแกน่ะก็ใจผิดทองไม่ได้ถูกส่งหลวงทั้งหมดพอรำเพยหักหลังแอบยักยอกไว้แบ่งกับกำนัน พรุ่งนี้กำนันเอาทองไปขายแน่นอน
ถ้าเองจะเก็บกำนันกูจะช่วยวางแผนให้
เฮ้ย แล้วผู้ที่มาด้วยจะทำยังไงดี
อืมก็ช่วยไม่ได้นี่วะ เสือกมาด้วยกันทำไม
แล้วทองที่กำนันเอาไปด้วย จะทำไงดี
จะยากอะไรก็เอามาแบ่งกันสิ
อืมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แกสองคนไปตั้งเนื้อตั้งตัวกันเลย เพราะคนอย่างมาเฟือง ไม่เคยเอาเปรียบใคร แต่ต้องการเห็นฝีมืออันเฉียบขาด ของแห้ง กับน้ำเท่านั้นเอง
ยังจำได้ไหมที่ฝากไว้เมื่อคืนนี้
จำได้ครับหลวงพ่อ หนึ่ง ถ้าอยากจะเจอทองคำต้องค้นหาคนชื่อเดชอุดมให้พบซะก่อน สอง อย่าใกล้ชิดหรือไว้ใจเจ้าภูผา จะเดือดร้อนและอันตราย สาม พบคนชื่อเสือแรม ให้ขอเป็นมิตรเอาไว้ก่อน สี่ เจอผู้หญิงที่ชื่อพลับพลึง แม้เธอทำผิด ก็อย่าโกรธและทำร้ายเธอ ขอฝากฝังไว้ด้วย
เออ เราต่างมีภารกิจคนละอย่าง แยกกันตรงนี้นะคุณสมภาร
ผมกราบลาหลวงพ่อเลยล่ะครับ
ขอให้บารมีแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงคุ้มครองด้วยเถิด หากว่าเธอประกอบกรรมดี